สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Salomotion Gamer นะคะ วันนี้ก็ จะมาแนะนำการเล่น ฮีโร่เอลิส ใน Battleground นะคะ ส่วนของมินเนี่ยน main หลักในคลิปนี้ก็จะเป็น แม่หมีของเรานั่นเองนะคะทุกคน แล้วก็ นุกอยากมา แชร์เทคนิค เล็กๆน้อยๆในการเล่นฮีโร่ตัวนี้นะคะ เผื่อพี่ๆเพื่อนๆน้องๆที่ อยากจะมาเล่น BG ด้วยแต่เป็นผู้เล่นใหม่เนาะ ส่วนผู้เล่นเก่าเนี่ยก็คือเราก็จะรู้กันอยู่แล้ว ก็สามารถนำปรับไปประยุกต์ใช้ในบางส่วนได้นะคะ ที่นุกอยากมาแนะนำเพิ่มเติมก็เพราะว่า ฮีโร่ในแต่ละตัวค่ะ มันจะมีเทคนิค ในการเล่นแตกต่างกันออกไป บางตัวก็เล่นเหมือนกันได้ บางตัวก็ต้องเล่นต่างกันออกไปนะคะ วันนี้ก็เลย มาแชร์เทคนิคที่จะ เล่นเอริสยังไงให้ติด top 4 ค่ะทุกคน โอเค งั้นวันนี้เราก็ไปรับชมกันได้เลยนะคะ
ค่ะทุกคนใน ช่วงแรกนะนุกก็ยังลังเลอยู่ว่าจะเลือกเป็นเอริสหรือว่าน้องแมวเหมียวดี เพราะว่ามันก็โกงพอๆกันนะ แต่ในความรู้สึกของนุกก็คือแบบ นุกจะเล่นเป็นเอริสเนี่ย ถนัดมากกว่ากันนะคะ เพราะว่าเป็นฮีโร่ที่อยู่ tier 1ด้วย แล้วก็จับแล้วติด top 4 ตลอดเลย
อ้าวแม่ทัพคนโปรดของข้ากลับมาแล้ว พร้อมจะเริ่มหรือยัง
ใน turn แรกนะคะที่นุกเลือก มาเป็นวิญญาณธาตุ 2-2 เนี่ย เพราะว่ามัน มีโทเค็นด้วยนะคะทุกคนก็คือคุ้มค่าที่จะซื้อมากที่สุด บนโรงเตี๊ยมของบ๊อบแล้วณตอนนี้นะคะ ในการเล่นเอลิสของนุกเนี่ย นุกจะมี pattern ที่เล่นประจำเลย ก็คือ
อย่าบอกใครนะ
ใน turn ที่
ข้าเชียร์เจ้าอยู่
2เนี่ย นุกจะ ไม่ได้ up tier ในความคิดของนุกก็คือเพื่อที่จะ กดดัน ผู้เล่น
แค่พ่ายแพ้
คนอื่นๆในต้นเกมด้วยนะคะ
ตาย มันจะทำให้เจ้าแกร่งขึ้น
นุกก็เลยเลือก วิญญาณธาตุที่มีโทเค็นมาอีก1ตัว สุดกดดัน สุดกดดัน และในทุกครั้งที่ 5 เหรียญเนี่ย นุกก็จะกด
มินเนี่ยนของเจ้าพึ่งพาได้จริงๆ
อัพ tier แล้วก็ใช้พลังฮีโร่ของตัวเองเปิดโรงเตี๊ยม 2 เหรียญนะคะ แล้วก็เราก็ต้องพยายามดู เลือกมินเนี่ยนที่มี stack มากที่สุด ในทุกครั้งของการเลือกเลยนะคะ เพราะว่ามันจะไม่สามารถ fix ได้เลยว่า เราอยากจะเล่นเผ่านี้เผ่านี้ เพราะว่า โดยส่วนมากแล้วเราจะไม่ได้เป็นคนเลือกว่าจะเล่นเผ่าอะไร บ๊อบจะเป็นผู้เลือกให้เราแทบตลอดเลยนะ นุกบอกเลย
เจ้ามีฝีมือทางนี้นะ
กลัวจะไม่ได้ตีดิ
จงเชื่อในแนวทางของโจร
ข้าไม่กลัวอะไรทั้งนั้น
แต่จริงๆเราอัพเทียได้
สลัด
หนู
ค่ะ จริงๆแล้วในจังหวะเนี่ย จริงๆมันสามารถที่จะ อัพ tier ได้ เพราะว่า มันมี6เหรียญใช่ไหม เราจะสามารถ
คนเล็งเล่นงานเจ้าอยู่ระวังตัวนะ
กด เพื่ออัพ tier 6เหรียญแล้วขาย2ตัวก็ได้เหมือนกัน แต่ว่าหนูคิดว่ามัน ไม่คุ้ม เราควรที่จะเก็บเหรียญเอาไว้ใช้ตอนที่ หาตัว tier สูงกว่านี้ดีกว่า ให้มันแบบคุ้มเรามากที่สุด
ยินดีต้อนรับกลับมา ข้างนอกเป็นไงบ้าง
ในจังหวะนี้จริงๆนุกคิดอยู่2ตัวที่นุกจะเลือกก็คือตัวกลางกับตัวขวาสุด ตัวขวาสุดเนี่ย นุกเล็งไว้เพราะว่ามันมีโจรสลัดอยู่บนบอร์ดเนี่ย2ตัว แต่คือมันไม่สามารถเล่นได้ใน turn นี้ค่ะ นุกก็เลย เอาตัวที่แบบมันยังสามารถแบกเราใน turn นี้ก่อนได้เลยดีกว่า เพราะว่าถ้าลงมันไปตัวเดียวให้พลังแค่ตัว stack 3-3
ตัวเบลอ
เล่นไม่ดีแล้วนะ
การต่อสู้กำลังดุเดือดเลย
โว
ส่วนในจังหวะนี้นะคะ ที่แรกนุกก็คิดเหมือนกันว่าจะทิปไปเลยดีหรือเปล่า แต่คือ ถ้านุกทิปเนี่ย นุกต้องไปหาตัวลูก ตัว มันมาอีกตัวหนึ่งอะ เพื่อที่จะได้ทิป2รอบ แต่คือมันใช้ระยะเวลา ซึ่งเราไม่รู้ว่าจะเจอหรือเปล่า นุกก็เลยตัดสินใจที่จะ กดอัพเทียไปและขายเพื่อที่จะเปิด ลงเตรียมของพลังฮีโร่เอลิสนะคะ เปิดแผนที่ว่าจ้าง
ความสุขนี้ไม่มีเสียง
แล้วที่นุกเลือกไฮด้ามาเนี่ย เพราะว่าตอนเนี้ยมันยังเป็น turn ที่ทุกคน มี8เหรียญอยู่ มันก็จะ minion ของแต่ละคนยังไม่ได้ไปไกลมากจนถึงขั้นที่ว่า ไฮด้าไม่สามารถกวาดได้อะไรอย่างนี้ แต่คือ จริงๆ stack ของไฮด้ามันก็ไม่ค่อยน่าเสี่ยงเท่าไหร่นะคะ เพราะว่ามัน stack แค่2 แต่ยังไงมันยังเฉลี่ย damage ให้เรา ก็ถือว่าดี
ยอดเลย ดันต่อไปนะ
ส่วนในจังหวะนี้นะคะ ที่นุกยังเลือกที่จะ up tier ขึ้นไปอยู่ เพราะว่านุกจะเปิดอีกรอบหนึ่งค่ะ ไปสุด หลายคนคงคิดว่าทำไมนุกไม่ทิปสักทีอะไรอย่างเงี้ย แอบกักไว้นิดนึงค่ะ แล้วก็ส่วน ที่นุกเลือก คุณแม่มาเนี่ย คุณแม่หมี <laughs> คุณแม่หมีมาเนื่องจากบนบอร์ดเมื่อกี้นี้มีเห็บหมาขึ้นมาพอดีด้วย เราสามารถ เปลี่ยนสายได้ทันแน่ๆ ก็คือ ถ้า เป็นช่วง ตอนต้นๆเกมแบบเนี้ยค่ะ เราเปิดได้ แม่หมีมาเนี่ย เราสามารถโยกได้เลยแทบจะทันทีนะคะ เพราะว่า สัตว์ที่ลงไป หลังจากมีแม่หมีเนี่ย มันจะแทบจะเก่งทุกตัวละ
แค่พ่ายแพ้แต่ไม่ถึงตาย มันจะทำให้เจ้าแกร่งขึ้น
สามารถแบกเราได้
เล่นใหญ่เข้าไว้ ไม่งั้นก็แพ้กลับบ้าน
พอแบบเราเพิ่งโจมตีมาเสร็จใช่ไหมคะทุกคน เราต้องเช็คก่อนนะว่าเรากำลังจะเจอกับเผ่าอะไรอยู่ อย่างเช่นที่นุกเช็คเมื่อกี้เนี่ย นุกก็จะเช็คก่อน เพราะนุกจะได้รู้ว่านุกจะต้องหาอะไรไหม หรือว่าจะเตรียมตัวที่จะแก้กับการเจอวิญญาณธาตุยังไง
ดวงมาก อยากรู้แล้วว่าเป็นยังไง
เมื่อกี้นุกเช็คแล้วเจอวิญญาณธาตุ นุกก็เลยหยิบพิษมาเพื่อที่จะ ถ้าสมมติว่าเขามียั่วยุตัวโตตัวเดียวเนี่ย เราสามารถ เอาไว้ตัวแรกสุดได้เลย เพราะว่าเขามีทั้งหมด7ตัว แน่นอนว่าเขาต้องมียั่วยุตัวใหญ่ตัวหนึ่ง เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องกลัวว่ามันจะไปตีโล่ศักดิ์สิทธิ์ เพราะว่ามันไม่ได้แบบเป็นสายผสม หรือว่ามีวิญญาณธาตุอยู่3ตัวเนี่ยก็ยังน่ากลัวอยู่ แต่คือเนี้ยมี7ตัว คือยังไงแน่ๆ คือส่วนน้อยค่ะที่เขาจะเอายั่วยุไปใส่ตัวที่มีโล่ศักดิ์สิทธิ์ และในจังหวะนี้นะคะ ที่ นุกเลือก หมาเทีย6มา เนื่องจากว่า นุก รีโลเจอเสียงสุดท้าย2ครั้งพอดีค่ะ รีโลเจอบารอนพอดี เราจึงโกงเลยนะคะทุกคน ในจังหวะนี้ นุกคิดว่า นุกค่อนข้างที่จะโชคดีด้วยนิดนึงตรงที่ว่าเปิดเจอตัวดีๆนะ
เมื่อกี้สุดยอดเลย
ห้าวจะจัดเลยค่ะทุกคนจังหวะนี้
กดดันต่อไปนะ
อันนี้จะเป็นจังหวะที่นุกพลาดนิดนึงนะคะทุกคนก็คือตรงที่ว่า นุกคิดที่จะเอาคุณลุงแบน มาเพื่อที่จะลงอาร์มาเกดดอน แล้วจะมีอีกช็อตหนึ่งที่นุกอะผิดพลาด เดี๋ยวมารอดูกัน ผิดพลาดในที่นี้คือในความรู้สึกของนุกมันก็คือแบบมันไม่คุ้มในการใช้งานอะในการที่แบบเราซื้อมาหรือเราเลือกมา มันกลายเป็นเปลืองไปอะค่ะ แล้วแบบ ดวงเทรดนุกค่อนข้างที่จะดีดีมากๆด้วยนะคะ ใครเจอนุกนี่แบบโอ้โห แบบเศร้าสุดๆ นุกต้องขออภัยทุกคนในความ ซื้อซาร์ของนุกด้วยนะ เนื่องจาก มีน้ำมูก แล้วก็ยังแบบไม่ได้หายดี 100% ขนาดนั้น แล้วแบบอัดคลิปมันก็เลยทำให้มีเสียงรบกวนนุกต้องขออภัยด้วยจริงๆนะคะ แต่ว่านุกอยากทำให้มันออกมาดีที่สุดเลยจริงๆ ถ้าผิดพลาดยังไงต้องขออภัยทุกคนด้วยนะ
มินเนี่ยนของเจ้าพึ่งพาได้จริงๆกองทัพเจ้ายิ่งใหญ่น่าดูเลยนะเพื่อน
เนี่ยค่ะ ในจังหวะเนี้ย คือแบบ นุก พยายามหาเผ่าเพิ่มเฉยเลยค่ะทุกคน ด้วยความที่ว่าเรา หาเผ่าเพิ่มอ่ะ มันก็ยิ่งทำให้มือเราปรับตัวมากขึ้นใช่ไหม แล้วก็มีความเสี่ยง
หนึ่งสอง มีสองปรับ
ที่แบบ มันจะมีเสียงสุดท้ายเพิ่มเข้ามา ถ้าเราจะตั้งใจจะเล่นสายนกแก้วมาคอ แต่ในจังหวะเนี้ย
มีมินเนี่ยนไว้เล่นด้วยก็ไม่เลว
นุกพลาดตรงที่ว่านุกคำนวณผิดว่า พื้นที่มันไม่พอ ในการที่จะลงหลายๆประเภท
ซื้อมาทำไมวะเนี่ย ไอ้บ้าเอ้ย
แล้วในเผอิญนี้มันไม่มีเผ่ามือหรอกเนี่ยค่ะ ถ้าสมมติว่ามีพิษก็อาจจะยังเก็บไว้ แต่เนื่องด้วยที่ว่ามันไม่มีพิษค่ะทุกคน นุกก็เลยแบบตัดสินใจทิ้งไปเลยละกัน เพราะว่านุกไม่สามารถหา พิษ ใส่ให้อาร์มาเกดอนได้
ไม่ได้
เอาเลยจ้างนักสู้ไว้สักคนสิ ข้าก็ไม่ชอบมันเหมือนกัน
ในจังหวะนี้มาเจอ หมาเทียร์6อีกครั้งหนึ่งนะฮะ ภาวนาให้ได้ตีก่อนก่อนที่จะแบบบาลอนมันตายอะ
มินเนี่ยนของเจ้าพึ่งพาได้จริงๆ เล่นใหญ่เข้าไว้ไม่งั้นก็แพ้กลับบ้าน
อันนี้นุกต้องการแน่นอนในการที่จะเล่นสายแบบเนี่ย เราจะต้องใช้คุ้มค่ามากที่สุดก็คือเราจะต้องมีสัตว์หลายๆตัวบนบอร์ด เพราะว่าเมื่อกี้นุกมีมังกรอยู่1ตัวใช่ไหมคะ มันก็จะไม่ได้บัฟ ที่สัตว์ทุกตัวจะได้บัฟกัน ก็เลยต้องทำให้ตัวใดตัวหนึ่งเป็นยั่วยุ ที่แรกนุกก็คิดเหมือนกันค่ะ ว่าอาจจะให้ ใส่แม่หมีไป แต่ว่าคิดไปคิดมามัน ไม่น่าจะคุ้ม เสียฟรีไปตัวหนึ่ง แล้วก็ยังไม่ได้บัฟอีกด้วย ประมาณนั้นค่ะ
เลย
แต่จริงๆแล้วมันก็อาจจะได้เหมือนกันนะ
ที่แรกนุกก็คิดเหมือนกันว่าถ้านุกใส่ หมา tier 6อ่ะ มันจะแบบ เวลาที่ได้นกแก้วมา มันค่อนข้างที่จะเสี่ยง นกแก้วไม่ทันได้ตีแล้ว หมา tier 6จะตายก่อน
จงมีฝีมือทางนี้นะ
แล้วนกแก้วก็มาหานุกเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน อะไรมันโดนใจขนาดนั้น อะไรมันจะแบบ สุดยอด perfect ขนาดนั้น จริงๆนุกเก็บตัวนี้ไว้เฉยๆนะคะ เผื่อว่าจะฟุกได้ตัวทองอีกตัวหนึ่ง ซึ่งมันยากอยู่แล้ว ที่แรกก็คิดเหมือนกันค่ะว่าจะลงแทนแม่หมีดีหรือเปล่า แต่คือถ้าหากว่านกลงแทนแม่หมีเนี่ย แล้ว นกแก้วมาคอตีก่อน มันอาจจะ บังเอิญเลือกใช้เสียงสุดท้ายที่ไม่ได้เป็นตัวสีทองก็ได้ ซึ่งแน่นอนว่าแบบ
ดูซิว่าจะครองที่หนึ่งได้ตลอดไหม
มันไม่คุ้ม ตัวทองยังไงมันก็คุ้มกว่า เนี่ย จังหวะนี้ถ้านุกโดนตีก่อนนี่นุกก็แบบ เศร้าเหมือนกันนะ แต่ก็คือยังสู้ได้ ถึงจะเศร้าแต่ก็ยังสู้ได้ค่ะ แล้วสแต็กคือโกงมากจริงๆ ในการเล่น สายสัตว์อะค่ะ มันจะไม่ได้หมายความว่าแบบ เราจะได้มาตั้งแต่ตั้งต้นนะ อันนั้นเราต้องโชคดีมากๆจริงๆ แต่ถ้าสมมติว่า ในตอนที่ tier 5เรามาเจอแม่หมีเนี่ย เราก็สามารถ เปลี่ยนมาเล่นสายสัตว์หมดเลยก็ได้เช่นกันค่ะ
เจ้ามีฝีมือทางนี้นะ
ไม่จำเป็นต้องเลือกตั้งแต่เนิ่นๆ ในบางครั้งเราต้องเลือกมินเนี่ยนตัวที่แข็งแกร่งกว่า เพื่อที่จะให้เราอยู่รอดมา
มีโอกาสก็จ้างนักสู้ไว้นะ
หาตัวเมนหลัก ของเราจริงๆ แล้วก็เจอตัว เล่นพิทเทิลตัวนี้ด้วยค่ะทุกคน คืออะไรคือดี ปานนั้น
สายลม
ที่นุกเลือกหยิบยูยูบับบับ นุกก็คิดแบบเผื่อไว้เฉยว่า เผื่อจะโชคดี แบบขอให้ได้บัฟสักนิดนึงอ่ะ เผื่อจะโชคดีแบบ เผื่อมันจะไม่ตายก่อนอะไรอย่างงี้ อย่างน้อย นกแก้วอาจจะได้ตีสักทีนึงก่อนแบบนี้ ส่วนของตรงนี้นะคะที่นุกไม่ได้จัดบอร์ดแบบว่าพิษอยู่ข้างหน้า เพราะว่า ถึงแม้ว่าจะเจอโจรสลัดอะแต่ว่าด้วย step ของเราอะมันจะต้องเอาไฮด้าไว้ตัวแรกๆอยู่แล้วค่ะ เพื่อที่จะเคลียร์ตัว buff ข้างหลังของ โจรสลัดด้วยนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วอะถ้าสมมติว่าเราไม่ได้เล่นเป็นสายนกแก้วมาคอแบบนี้ค่ะ เราจะต้องเอาพิษไว้ตัวแรกอยู่แล้ว เพราะว่าจะได้ตัดกำลังยั่วยุตัวใหญ่ของเขา เราจะได้ไม่ต้องเสีย minion หลายๆตัวในการที่จะ trade ค่า minion ตัวเดียวนะคะทุกคน ถ้าหาก ผู้เล่นเก่าคนไหนที่ มีคำแนะนำเพิ่มเติมในส่วนตรงไหนสามารถเพิ่มเติมได้เลยนะคะ นุกยินดีรับฟังมากๆเลย แล้วก็จะได้บอกเผื่อ น้องๆ หรือว่าพี่ๆเพื่อนๆที่มาเล่น BG กันแบบ เป็นผู้เล่นใหม่เนี่ย จะได้มาทำความเข้าใจกับตรงนี้ด้วยว่าสามารถเล่นแบบนี้ได้ ในส่วนที่นุกมาแนะนำในตรงเนี้ยค่ะ ไม่ได้หมายความว่าจะต้องเล่นแบบนั้นเลย 100% เนาะ ก็คือเราสามารถปรับตามที่ความที่เราถนัดได้ แต่การที่นุกแบบอยากให้มันเป็น เล่นเป็นแพทเทิร์นแบบนี้ก็เพื่อที่ให้ผู้เล่นใหม่เนี่ยเล่นกันได้ง่ายมากขึ้น เพราะว่าบางทีในการที่เราเล่นกันแรกๆเนี่ยเราก็ยังไม่แน่ใจว่าเราจะเล่นยังไงถึงจะใช้ความสามารถของมันให้ได้มากที่สุดนะคะ อันนี้ก็คือ วันนี้นุกได้มาเล่นให้ทุกคนดูแล้วนะคะ ก็คือไม่ได้หมายความว่าแบบจะต้องเล่นแบบนั้นตลอดเลยจริงๆ ในการเล่นเป็น หลักของนุกเลยในการเล่นเอลิทนะ นุกจะอัพ tier 2ตอน 4 เอ้ยตอน 5 เหรียญ แล้วก็ อัพ tier 3ตอน 7 เหรียญ ส่วน tier 4หากตอนที่เราอยู่ tier 3หรือว่าตอนที่ มี 8 เหรียญ เรามีบอร์ดที่แบบค่อนข้างที่จะแน่นหรือว่าเกือบเต็มบอร์ดเนี่ย แล้วเรามีโทเค็นอยู่หรือว่าตัวที่ไม่เก่ง เราสามารถขายและอัพ tier turn ที่อยู่ tier 3ได้เลย ขึ้น tier 4ได้เลยนะคะ หลังจากนั้นเราก็ลองดูความเหมาะสมว่าเราเจอกับคนที่เพิ่งไปตีคนอื่นมา damage หนักๆหรือเปล่า แต่ถ้าไม่เราสามารถเสี่ยงอัพ tier หา tier 5ต่อเนื่องได้เลยนะคะ ลองปรับกันดูนะคะ นุกไม่ได้หมายความว่าการเล่นของนุกถูก 100% เนาะ เราสามารถมาแชร์กันตรงนี้ได้นะคะ เพราะเนี่ยนุกอยากให้ หลายๆคนได้ลองนำไปเล่นดูเพื่อที่จะมีโอกาสในการไต่แรงค์และได้ท็อป 4 มากขึ้นด้วยนะคะ หากชอบคลิปนี้นะคะ นุกฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe แล้วก็ เปิดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ เผื่อว่ามี คลิปใหม่มาอัปเดตเทคนิคในการเล่นใหม่ๆมาอัปเดตให้ทุกคนได้รับชมและรับฟังกันนะคะ มีคำแนะนำไหนเพิ่มเติมอย่าลืมแจ้งนุกได้เลยนะคะ คอมเมนต์กันด้วยนะ สำหรับคลิปนี้นุกตั้งใจทำมากๆเลยจริงๆนะคะทุกคน ถ้าหากมันผิดพลาดอะไรยังไง นุกต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ มันเป็นคลิปที่ 2 ของนุกเอง แต่นุกก็จะพยายาม เอาข้อมูลดีๆมาฝากทุกคนกันนะคะ โอเคค่ะ วันนี้ก็ขอบคุณมากๆจากใจจริงๆที่เข้ามารับชมและรับฟังวิดีโอของนุกนะคะ ไว้โอกาสหน้าเราเจอกันใหม่นะคะ ขอบคุณค่ะ